จัดรถสวยๆมาให้ 1 คันนะครับ Honda Jazz Cool นะ เป็น Jazz GD นะครับ ปี 2005 คันนี้มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ตั้งแต่ออกห้างเลยนะเจ้าของรักษาใช้ดูแลดีมากนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นกันเลย คันนี้เป็นสีเทาเดิมไม่เคยกลับสีนะ ไฟหน้าเบิกศูนย์ Honda แท้เลยนะครับ เบิกใหม่เลยนะ ตัวครอบนี้ก็แท้ติดรถนะครับ นี่สีสันสวยงาม บอดี้สวยนะครับ ชุดแต่ง part ต่างๆนะครับ ของแท้ศูนย์หมดเลยนะครับ ล้อก็เป็นตัว Cool นะเนี่ยจะเป็นลายนี้นะครับ ยาง 19555 เบิกใหม่นะ เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันนะครับ ตัวท็อปจะเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ มีดิสหลังนะ นี่ เส้นสายสวยงามเลยครับ คันนี้สีบอดี้แห้งๆเลยนะ ท้ายรถก็จะมีสัญลักษณ์ Cool นะครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อมาติดเองมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ นี่ Cool แท้จะเป็นแบบนี้นะ นี่ตัวครอบไฟหลังนี่ครับติดมาจากศูนย์เลยนะครับ เป็นชุดแต่งของศูนย์เลยนะ ลิ้นหลังลิ้นรอบคันแล้วก็ของศูนย์มาเลยนะครับ ใครหารถใช้งานแบบว่าไม่อยากแต่งนะครับ เดิมๆนะ มาดูคันนี้ก่อนเลยนะครับ มาดูในรถนะ ในรถภายในผมทำความสะอาดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะดำแบบนี้นะแอร์แบ็กคู่ที่พวงมาลัยแล้วก็ที่ฝั่งคนนั่งนะครับ นี่มีจอ Android นะครับ ทันสมัยหน่อยนะ รถได้ไปเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของดูแลดีมากเลยนะคันนี้นะครับมาดูเบาะหลังกันบ้างนะครับ นี่เบาะหลังพับได้แบบนี้เลยนะ นี่ ให้ดูตอนแบบพับแล้วนะครับ ใส่ของได้เยอะขึ้นนะ เวลาพับเบาะแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดเบาะขึ้นมาให้ดูข้างหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าอยากจะใส่ของด้านใต้ใช่ไหมครับเบาะมันสามารถพับชิ้นล่างได้ด้วย อย่าไปใส่ของยาวๆอย่างนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะถ้าเป็นระดับปกตินะครับ นี่ อเนกประสงค์มากๆครับนี่เบาะนั่งธรรมดาแบบพับธรรมดานะครับ ผ้ามันไม่ได้สกปรกนะครับเบาะมันเป็นกำมะหยี่นะครับพี่ๆมันจะเป็นลายแบบนี้นะไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ใครหาใช้อยู่ผมบอกให้เลยสภาพแบบนี้หายากมากเลยนะครับ ส่วนมากจะไปแต่งกับสีกันหมดแล้วนะ นี่ที่ผมขายเดิมๆเพราะผมว่ารถมันเดิมมาเลยนะครับ ห้องเครื่องนะสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับโรงงาน ไม่เคยชนหนักแน่นอนนะครับนี่สติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับ ตัวกันร้อนก็อยู่นะครับ เครื่องเป็น VTEC นะ L15 นะครับ รหัส L15 VTEC เครื่อง 1,500 cc นะครับ เกียร์ออโต้ นี่เราเก็บงานมาให้พร้อมใช้แล้วนะครับ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น พร้อมใช้งานภาษี 69 ส่งให้ฟรี 200 กิโลนะครับ ใครสนใจรถคันนี้นะ ติดต่อผมอานิสรถซิ่ง 082-226-464 นะครับ ส่งให้ฟรีนะ 200 โลนะ รับเทิร์นรถทุกรุ่นนะครับ หรืออยากมาอยู่ที่หน้าร้านนะ ดูรถที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ใครชอบคันนี้นะครับ มาจัดไปเลยครับ มีคันเดียวเลยนะ เดิมๆนะครับ